สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา ผัดมาม่าใส่ หมูกับไส้กรอกนะครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเรา ต้มมาม่ากันให้สุกก่อนครับ เดี๋ยวเรา รอมาม่าสุกสักครู่นะครับ นี่มาม่าสุกแล้วนะครับ เราก็มานำมาพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไปเรานำเครื่องผัดนะครับใส่น้ำมันก่อนเลยครับ น้ำมันหน่อยหนึ่งนะครับก็ กระเทียมครับ พอกระเทียมหอมแล้วเราก็ใส่หมูลงไปนะครับ เดี๋ยวเราผัดหมูให้สุกสักครู่หมูเริ่มสุกดีแล้วเราก็ใส่ไส้กรอกลงไปครับ เราผัดไส้กรอกสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวเราแหวกตรงกลางนะครับ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปครับ รอไข่สุกสักครู่ครับ เรา ไข่ติดกระทะน้ำมันหยอดนิดหนึ่งได้นะ เอาขูดก่อนนะครับ ใส่เส้นลงไปครับ ปรุงซอสด้วยซีอิ๊วครับ ซีอิ๊วฝาเขียวนะครับ แล้วแต่ชอบครับกินเค็มกินไม่เค็ม แต่ก็ไม่ต้องใส่เยอะครับเพราะผงมาม่ามันเค็ม น้ำตาลหน่อยนึงนะครับ ต่อด้วยผงครับ โรยทั่วๆเลยครับ เอาผัดให้แห้งนะครับ แล้วแต่คนชอบครับกินแห้งกินแฉะ แต่ตัวผมชอบกินแห้งๆนะครับ ไม่แห้งแล้วนะครับ นำจัดใส่จานครับพอแห้งแล้ว นี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับเป็นอันว่าเสร็จครับ